น่าสงสารเป็นไงลูกหาน้ำตาลโอ้ยเป็นไงลูกฮะเป็นไง ฝั่งนู้นก็ร้องฝั่งนี้เพิ่งทำหมันเป็นไงลูกน้ำตาลฮะ เป็นไงลูกฮะเป็นไงโอ้ยน่าสงสารโอ้ยดูสิคะเนี่ย ดูสิคะเนี่ยเนี่ยอ้อนเนี่ยเราไม่เคยเลี้ยงกันมาก่อนด้วยนะ เราไม่เคยเลี้ยงกันมาก่อนเลยอ๋อเลี้ยงสิตอนเบบีตอนเลี้ยงกันตอนเบบีนะโอ้ น่าสงสารโอ้ย ดูสิคะ หมอจะทำผ่าตอนช่วงเย็นค่ะเพราะเมื่อวานพาเข้ามาเย็นแล้วหมอก็เลยจะผ่าเย็นตอนนี้งดอาหารอยู่โถดูที่เนี่ย น้ำตาลเป็นยังไงลูกฮะโอ้ยน้ำตาล น่าสงสารจริงๆเลย ร้องทำไมคะ อ๋อเจ็บเหรอลูกเหรอโอ้ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องนะ เพิ่งทำเสร็จค่ะ <laughs> นอนกิ้งนอนเกือกฮะลูกฮะโอ้ยเป็นไงลูกฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห คือตระกูลนี้นี่มันรู้จักแม่อ้อมหมดเลยนะ <laughs> นี่ขนาดมันไม่เคยเจอนะ นานมากแล้วนะที่มันไม่เจอแม่อ้อมนานมากแล้วนะเนี่ย โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวตอนเย็นมาเยี่ยมลูกเดี๋ยวตอนเย็นมาตอนเย็นมาดูนะผ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูหนูนะเดี๋ยวมาดูหนูนะเอ้ยอืมโอ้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  อะไรคะ โอ้อันนี้คนไข้ข้างๆค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เป็นคนไข้ เดินผ่านแล้วเขาให้อดอาหารแล้วอะ <laughs> อันน่าสงสารน่าสงสารน้ำตาลเนอะโอ้ยดูดู เออน่าสงสารน้ำตาลเนอะอืม ไงลูกไง โอ้โอ้งับนิ้วงับนิ้วเล่นงับนิ้วเล่น อืม เดี๋ยวหนูก็สบายแล้วลูกผ่าแล้วหนูก็สบายเยอะหนูก็สบายเยอะอยู่ค่อยว่าอีกทีนึงยังไงนะจ๊ะ อะไรลูก ร้องทำไม ร้องทำไม ไปแล้วลูกน้ำตาลเนี่ยไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะยายไปแล้วนะ ยายไปเยอะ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  ยายไปเยอะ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  รู้จักนอนรอนะคะเรียกบอกส้มนี่แม่อ้อมกำลังจะใส่ยาให้ ข้ามมาฝั่งนี้ หน้าดีขึ้นยังอะลูกกินสามวันหายไปสองวันอยู่เงี้ย เออเดี๋ยวนะส้มนะแป๊บนึงลูกพูดถึงก็ออกมาหาข้างนอกเลยหิวมาก หิวถึงจะแบบเดินจากในรั้วออกมานี่เลยอะ ใกล้ขนาดไหนคิดดูดิคะไม่กลัวแม่อ้อมแล้วอะ นี่ถ้าจับได้นะเอาไปทำหมันนี่ถ้าจะดีเนาะอืมถ้ากินแบบนี้ทุกวันนะ มันมียาน่ะลูกกินไปนะเออมันจะเฝื่อนๆหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวเติมให้นะ เดี๋ยวเติมไก่ให้หน่อยนึงโอเคไหม